สวัสดีจ้า เกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไอ้ปลาช่อนลุยสวนจ้ะ นี่ปลาทอดกรอบ ปลาข่อเฮาทอดไว้แล้ว นี่วัตถุดิบของมันมีตะไคร้ที่เฮาหั่นไว้ แล้วก็กระเทียมหั่น แล้วก็บักพริก แล้วก็หอมแดง ต้นหอมแล้วจ้ะ เนี่ย เฮาปรุงเครื่องบาดนี้ ใส่ชูรสนิดนึง น้ำปลา มันสิออกเปรี้ยวหวานไหมจ้ะ นี่ น้ำปลา น้ำตาล คันเฮามักหวานเฮาก็ใส่ไปเลย นี่ แล้วก็บักนาวไหมจ้ะ นี่ บีบบักนาวใส่ คนให้มันเข้ากันจ้ะ แล้วก็ใส่ม้วนนี้ลงไป ม้วนที่เราหั่นไว้ แล้วก็เทราดเลยจ้ะ เทราดปลาเลย นี่ คนเบิ่ง คนให้มัน น้ำมัน เครื่องมัน น้ำตาลให้มันละลายก่อน ซิมมันก่อนว่ามันเป็นยังไง น้ำตาลบ่ทันละลายปานใด ปลานี่ยังบ่เปรี้ยว อีกนิดนึง ออกหวานนิดๆ เปรี้ยวนิดๆ นี่จ้ะ เทราดแนวนี้ นี่จ้ะ นี่ ปลาข่อมันหลาย เฮาก็แปรรูป เฮ็ดไป เปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆ เฮ็ดแต่อย่างเก่าหลายมันเบื่อ นี่ นี่จ้ะ โอเค เป็นจั่งใด โอเค น่ากินบ่ นี่ เรียบร้อยแล้วจ้ะ สามารถ